ทำไมดูอดีตถึงแม่นทำไมดูต่อไปถึงไม่แม่น
ก็นั่นแหละมันอนิจจังเนาะมันไม่เที่ยงมันมีความเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นในสิ่งที่มันไม่เปลี่ยนแปลงคืออะไรล่ะแต่ปัจจุบันกับอนาคตยังเปลี่ยนแปลงไงปัจจุบันเป็นเหตุผลของอนาคตเพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยมันมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาพระเจ้าบอกว่าไม่มีใครสามารถพยากรณ์ได้โดยไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลยมีคนเดียวในโลกคือพระองค์ที่เหลือพลาดได้หมดจะเก่งวิเศษวิโสแค่ไหนจะเป็นอรหันต์ที่ใกล้ชิดพระองค์แค่ไหนก็ตามไม่มีใครพยากรณ์ไม่พลาดเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคนเดียวที่เห็นตั้งแต่ต้นยันจบที่เหลือเนี่ยเห็นประมาณนี้เห็นประมาณนี้มันยังมีความแปรปรวนได้อยู่เพราะนั้นมันจึงมีความแม่นบ้างไม่แม่นบ้างก็อาศัยอะไรอ่ะหลักสถิติ
สถิติของหมอดูที่เขาคำนวณกันมาเป็นยังไงในฐานะคนที่เคยเรียนมา
สถิติเนี่ยมันใช้ได้ในบางช่วงเวลาเพราะนั้นจะใช้สถิติเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมาเปรียบเทียบกับสถิติในปัจจุบันจึงเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวกับการดูดวงเนี่ยมันถูกจำกัดด้วยกาลเวลาแต่ผิดกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่มันไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลามันจะจริงอย่างเงี้ยไปตลอดไม่ว่าจะผ่านไปกี่พันปีก็ยังเป็นอย่างนี้จึงไม่เห็นประโยชน์